สนามแม่เหล็กเกิดจากอะไร สนามแม่เหล็กนะคะ เกิดจากการที่มีประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ ถ้าเป็นประจุลบนะคะ สนามแม่เหล็กจะเคลื่อนที่ไปตามเข็มนาฬิกา และประจุบวกจะเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกา อ้าว แล้วในเมื่อสนามแม่เหล็กเกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าแล้ว ทำไมแม่เหล็กถึงมีสนามแม่เหล็กล่ะคะ เราไปดูกันเลย สนามแม่เหล็กนะคะ เกิดจากการที่นิวตรอนและโปรตอนมารวมกัน และมีการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนรอบๆค่ะ โดยการที่เราจะเอียงภาพนะคะ เราจะเห็นไปตามภาพเลยค่ะ จะมีสนามแม่เหล็กพุ่งออกมาจากตรงกลางล้อมรอบอิเล็กตรอนนะคะ แม่เหล็กของเรานะคะ ซึ่งจะมีด้านหนึ่งเป็นขั้วเหนือ ซึ่งเป็นขั้วปล่อยสนามแม่เหล็กค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นขั้วใต้ เป็นขั้วรับสนามแม่เหล็กค่ะ ซึ่งเป็นวงจรแบบปิดนะคะ แล้วถ้าสมมติเรานำแท่งแม่เหล็กแยกออกจากกัน แรงแม่เหล็กจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ ไม่ใช่ แม่เหล็กแต่ละตัวนะคะ ที่อยู่แยกออกมาจะกลายเป็นแท่งแม่เหล็กที่มีขั้วเหนือและขั้วใต้ในตัวเองค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะไม่สามารถเชื่อมกันได้นะคะ